พร้อมหรือยังกับการเดินทางเพื่อปูบทสู่ภาคใหม่ ดาบพิฆาตอสูร สู่หมู่บ้านช่างตีดาบ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Omakase Me แชแนล คอนเทนต์ตามใจฉัน
ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะ แอดMe ก็ต้องมาขอแก้ข่าวก่อนค่ะ ในคลิปที่แล้วคลิปมหาศึกคนชนเทพภาคที่2 แอดMeได้ให้ข้อมูลไปว่า 12 เทพแห่งโชคลาภ แต่จริงๆแล้วคือ 7 เทพแห่งโชคลาภนะคะ ไม่ใช่ 12 เทพแต่อย่างใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆค่ะ จากที่ติวเข้มกลายเป็นว่าทุกคนมาช่วยติวเข้มให้แอดMeแทนนะ ข้อมูลแน่นนะว่าไม่ได้ ก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์ที่เข้ามาช่วยแก้ไขข้อมูลให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค งั้นเข้าเรื่องต่อกันเลย
ตามที่แอดMeได้พูดเปิดประเด็นไว้ตอนต้นคลิปนะคะว่า พวกคุณพร้อมหรือยังกับการเข้าสู่ภาคใหม่ของอนิเมะเรื่อง Kimetsu no Yaiba ดาบพิฆาตอสูรภาคหมู่บ้านช่างตีดาบนั่นเองค่ะ นั่นก็เพราะว่า Kimetsu no Yaiba To the Swordsmith Village หรือดาบพิฆาตอสูรสู่หมู่บ้านช่างตีดาบได้ประกาศวันฉายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งภาคที่จะเข้าฉายนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษที่จะเป็นการปูเนื้อเรื่องไปสู่ภาคหมู่บ้านช่างตีดาบที่กำลังจะฉายในเดือนเมษายน 2023 นี้ โดยรวมเนื้อเรื่องตอนที่ 10 และ 11 ของภาคย่านเริงรมย์และตอนที่ 1 ของภาคหมู่บ้านช่างตีดาบรวมไว้ด้วยกัน เป็นฉบับฉายในโรงภาพยนตร์ให้เราได้ชม โดยทางญี่ปุ่นเริ่มฉายในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ และในส่วนของประเทศไทยบ้านเรานะคะ ก็ประกาศวันฉายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยรอบพิเศษจะฉายในวันที่ 18-19 กุมภาพันธ์ 2023 และจะเริ่มฉายรอบปกติในวันที่ 23 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั่นเองค่ะ เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยนะทุกคน เพราะว่าทางไทยก็ฉายหลังจากญี่ปุ่นไม่กี่วันนี้เอง ก็ไม่ต้องรอเก้อกันอีกต่อไปแล้ว แอดMeคิดว่าตัวฉบับฉายโรงน่าจะมีความยาวประมาณ 2 ชั่วโมงนะ เพราะว่าตอนที่ 1 ของภาคช่างตีดาบก็ประกาศออกมาแล้วว่าจะมีความยาวประมาณ 1 ชั่วโมง จุกๆ แล้วถ้ารวมตอนที่ 10 กับ 11 ของภาคย่านเริงรมย์ไปด้วยก็น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงบวกลบนิดหน่อย ก็เหมือนกับว่าเป็นการอุ่นเครื่องเบาๆก่อนที่จะไปลุยภาคหมู่บ้านช่างตีดาบแบบเต็มตัว เพราะว่าพอเราดูฉบับฉายโรงเสร็จในเดือนกุมภาถ้าประมาณการแล้วรอบฉายก็น่าจะอยู่เกือบถึงเดือนเมษาหรืออาจจะมากกว่านั้น นั่นก็แปลว่าเราจะได้ดูอนิเมะซีรีส์ตัวเต็มแทบจะในทันทีหลังจากที่ดูฉบับฉายโรงเสร็จ อย่างที่เขาว่าตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อนๆนั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ บันเทิงอนิเมะช่วงอัปเดตข่าวสั้นทันเมะก็จบแต่เพียงเท่านี้ แอดMeก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆหัดเดินของพวกเราได้เติบโตไปด้วยกันนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆตามใจฉันด้วย สำหรับวันนี้แอดMeก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฟิว